สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้พบกับแปมและพี่ปอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราด้วยรถ
หัวลาก
หัวลาก
หลักพันโลอีกแล้ว ตอนนี้ รอบที่แล้วจะเป็น6ล้อหัวลากไอ้6ล้อดั้มนะครับ6ล้อดั้มนะ
หลักพันโลเนาะ
หลักพันโลสองนั้น2,000โลแต่ตัวนี้มาดูเลขไมล์มา ต้องบอกว่า รถป้ายแดงอีกแล้วนะแต่เป็นในราคารถมือสองนะครับ
ซูมให้หน่อยซูมให้หน่อย
นี่ ครับ 6,000 กิโลนะ 6,000 กิโล
6,251 กิโลนะคะ
ครับผม ตัวนี้เป็นFUSO 280นะครับตัวใหม่เลย นะ นี่ครับสภาพแบบจะบอกว่าป้ายแดงก็ได้เลยนะ
อ่าฮะ
ป้ายแดงเพราะว่ารถวิ่งแค่นี้ ภายในไม่ต้องถามนะเนี่ย ถ้าติงจะอยู่ครับ
เดี๋ยวพาดูสักนิดนึง
พาดูภายในก่อนแล้วไปดูภายนอกกันนะกันนะ
รอบนี้พาดูภายในก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้คือเบาะนอนเนาะ
เบาะนอน
เบาะนอนเนี่ยก็คือแบบว่ายังมีร่องรอยของพลาสติกอยู่นะคะ
มีพลาสติกหุ้มอยู่นะ อันนั้นฝาแบตผมถอดเราเก็บไว้
แล้วก็ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยว
ภายในบางแดดยังมีพลาสติกอยู่นะครับ
อันนี้เบาะนั่งนะเบาะนั่งคน
บอลนะ แล้วก็ตัวนี้มีพิเศษหน่อยครับตัวนี้
พิเศษคือ
ติด ระบบดั้มมาด้วยนะติดมีระบบดั้มเป็นของระบบของHYVAนะครับ เห็นว่าตัวนี้น่าจะ ยกดั้มเป็นหางซีวีดั้มเป็น ดั้มกระบอกดั้มเสาอากาศนะครับ ดั้มเสาอากาศตัวนี้ของไฮว่า
ที่ว่าคู่กันมาก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ ไอ้ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นเป็นดั้มปกติเป็นดั้มยิงกลางปกติ นะ
อันนี้คือภายในนะคะ
ครับ
นี่
เอเย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นมากพี่ปอน
รถเพิ่งมาครับรถเพิ่งมานี่รีบจับรีวิวนะ รถใหม่มัน2 ล้านกว่ามั้งจำผิด แต่ตัวนี้เราขายอะไร
ราคาก็อยู่ที่1,680,000
นี่แหละ
บาทนะคะ
รถตรงไปเยอะนะรถวิ่งแค่ 6,000 โลเอง
คือตอนนี้คือแบบพยายามที่จะติดราคาติดค่างวดเนาะให้ได้เกือบทุกคันนะคะซึ่งคันนี้ก็ติดแล้วเรียบร้อยอันนี้ดูจากด้านดูจากในหัวเก๋งรถนะมันก็จะกลับกันนิดนึงนะคะราคาอยู่ที่1,680,000
ครับ
บาทเนาะใช้เงินดาวอยู่ที่200,000นะคะใช้300,000พร้อมประกันส่งค่างวดจะอยู่ที่10,000นะคะ910 บาทประมาณนี้นะ4 ปี
รถปี61ใช่ไหม
ใช่เป็นรถชุดจดนะคะ
จดโอ้ชุดจดด้วย
ถ้าเกิดว่าซื้อ ปีหน้าก็จดปีหน้าไงปี 64
เป็นปี 64เนาะไปดูภายนอกกันทีนี้ภายในดูกันแล้ว
ชึบ มาดูโฉมหน้าข้างนอกกันนะคะ
ตรงนี้รถ คันเร็วมาเยอะเลย
ทำไมอันนี้มันเล็กกว่าของยี่ห้ออื่นอ่ะ หรือว่ามันเปิดสองรอบ
นี่
เปิดแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละแค่นี้
นี่เท่านี้
แค่นี้ ดูนี่ สวยไม่สวยดูชายล่างก่อน ชายล่างยังอยู่นะ แล้วก็หาซื้อไม่ได้ด้วย ลองถามศูนย์แล้วไม่มีขาย เนี่ยชายล่างตัวเนี้ย
แล้วไฟมันเป็นไฟของอะไร
daylight ไฟ LED แต่ตรงข้างๆนี่เป็นไฟธรรมดาเป็นหลอดไฟธรรมดา
อ่า ฮะ เอาลงให้หน่อย
ฮะ
เอาลงให้หน่อย คันนี้นะคะเป็นรถชุดจดปี61เนาะ นี่ให้ดูความหล่อเหลา ความหล่อเหลาของ FUSO นะคะปี61ชุดจดปี61เนาะ280แรงม้านะคะ ยางเนี่ยเป็นยางอพอลโลนะยางติดรถนะคะ
ยางติดรถอพอลโลทุกเส้นเลยนะ
ด้านหลังก็เป็นอพอลโล
คัน อพอลโลเป็นเมกะโพดนะรอบที่แล้วรถกี่หมื่นโลนะ
หลักหมื่นเอง
หลักหมื่นโลนะแต่ตัวนั้น ยังไม่สวยเท่าตัวนี้แล้วก็สมบูรณ์มากเลยตัวนี้
คันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เกือบนะ
สมบูรณ์อ่ะดูไฟท้ายอ่ะ ใช่ไม่เกือบแบบเกือบเลย เกือบ 99% ประมาณเนี้ย
เลยนะคะ
ซุ้มล้อ
คันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วย
ใช่เพราะว่า ก็เหมือนรถป้ายแดงอะพูดง่ายๆนะ นะครับมีระบบยกดัมของไฮว่า
นี่นะคะ
ใช่ครับลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะสำหรับลูกค้าที่มี หาง semi dump ที่เป็นเสาอากาศนะ เสียบสายยกดัมได้เลย
แล้วถ้ามันเป็นเสาแบบเสาตรงกลางอ่ะ
ต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่ทั้งระบบเลย
ต้องเปลี่ยนใหม่เหรอก็คันนี้ เท่ากับว่าคันนี้สำหรับเสาอากาศเท่านั้นเหรอ
เสาอากาศอย่างเดียว
ถ้าสำหรับลูกค้านะคะที่หาหัวลากเนาะ ที่ว่าวิ่งกับเสาอากาศก็คือมีคันนี้นะคะเป็นFUSOชุดจดปี61 280แรงม้านะคะถามว่าหางเสาอากาศทางเรามีไหมมีนะคะมีเหมือนกันนะคะสามารถจับคู่ได้เนาะ ราคาคันนี้นะคะชุดจดปี61ราคาอยู่ที่ 1,680,000 บาทนะคะใช้เงินดาวอยู่ที่ 200,000 ใช้ 300,000 พร้อมประกันเนาะส่งค่างวดอยู่ที่ 40,000 นะคะตีไปประมาณ 40,000 แล้วกันเนาะ พี่ยกหัวให้หน่อยได้ไหมอยากดูอ่ะ
ไม่ได้เอาเหล็กมาด้วยอ่ะ ต้องเอาเหล็กโยกเอา
อันเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันถ้างั้น ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีไหม จะได้ยก ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเวลาลูกค้ามาเขายกให้เขาดูก็ได้ ไหนๆก็ได้ดูแล้วไงก็เลยอยากให้เห็นเครื่องด้วย มันจะเหมือนกับคันที่แล้วไหม
เปิดได้อะ เบาะนอนเปิดได้เหมือนสแกนเนีย
อะไรดิ
เบาะนอนเปิดได้เหมือนสแกนเนีย
อ๋อ พาไปดูบ่อนอนเห็นพี่ปอนบอกว่ามันยกขึ้นได้เหมือนของสแกนเนียเลยนะคะ อ๋อเก็บของนี่
เครื่องมือยังอยู่ครบนะแม่แรงนะยังมีนะ นี่ถ่ายทางนี้ทางนี้ทางนี้มาถ่ายทางนี้
อึ๊บ โอเค
แม่แรงอยู่นะถุงเครื่องมือ อันนี้กล่องอะไรไม่รู้โอ้มี stopper ด้วย stopper สองอัน เป็นเหล็ก
อ่า
stopper สองอันนะ
อยู่ครบอ่ะ
เดี๋ยวผมหาเหล็กยกหัวให้ไป ยกหัวเนาะ
มีเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ข้างหน้าเหรอ
ไม่มีไม่มีอะไร ค้นหาสมบัติกัน
หากันตรงนี้เลยใช่ไหม
หานี่เลย
อ่ะเดี๋ยวช่วย
โอ้ย หาเหล็กยกหัวกัน มีปะ
มี
ไม่มี
ไม่มี
โอ้เครื่องมือเขาให้มาเยอะมาก ดูสิ
มีเครื่องมือให้ด้วย
ครีมก็มี โอ้
ถือว่าครบ
อุ้ยได้เยอะนะเนี่ย
แทบไม่ได้ใช้อ่ะ
เออ กะจะให้เรื่องคันหรือมั้งเนี่ย ก้อนก็มีนะ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หาหัวลากเนาะรถปีใหม่ๆนะคะ แรงม้าไม่เยอะมากเนาะก็สามารถแวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเป็นมิตซูบิชิฟูโซนะคะ เอ๊ะคันนี้ไม่ใช้คำว่ามิตซูบิชิไม่ได้แล้วเนาะต้องใช้คำว่าฟูโซเฉยๆใช่ไหม
ก็มิซูบิชิฟูโซอยู่แล้ว
อ๋อ ยังใช้เหมือนเดิมได้เหมือนกันใช่ไหม
ยี่ห้อ มิซูบิชิ รุ่นฟูโซ
อ่ะรุ่นฟูโซ
ใช่
โอเค
มันยังไม่เป็นฟูโซเบนซ์
บุตรยังใช่ไหม
ยัง อันนี้อะไรไม่รู้ผมแกะดูก่อน คืออะไรไม่รู้เนี่ย
ทำตัวเหมือนแกะของขวัญน่ะ
เดี๋ยวแกะดูก่อน ไม่รู้อะไรเอ้าอยากรู้ไง รถใหม่เนาะ แกะดูเฉยเดี๋ยวห่อคืน อุ้ยดูนี่สิ
คือ
เขา ใจดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมีสายต่อนี้ให้ด้วยเนี่ย
ให้มือเสือมาด้วยคู่หนึ่งครับ
มือเสือ
มือเสือแบบปิดนะ มือเสือแบบปิด นะ ถ้าซื้อใหม่อยู่ประมาณ900มั้งตัวหนึ่งประมาณ900หรือพันเนี่ย
ประมาณ
ประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ
โอเค ก็ถือว่าคันนี้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเนาะเกือบเต็ม
ใช่ไม่ให้
100% แต่ไม่เต็มนะคะ
ไม่ให้แค่ค่าน้ำมันมาให้เดียว
ไม่ให้แค่น้ำมันเต็มถังมาแค่นั้น
น้ำมันคือถังอ่ะ
ก็สำหรับลูกค้านะคะที่หารถหัวลากอยู่เนาะก็แวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ คลิปนี้แบบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ